สวัสดีครับพบกับนานาเกษตรนะครับผม วันนี้นะครับนานาเกษตรนะ ทำให้ดูช้าๆชัดๆเลยนะนะครับผมเกี่ยวกับ การเสียบยอดนะฮะเสียบยอดอะโวคาโดนะ เสียบยอดอะโวคาโดอันนี้รอยเก่าผมอะมันไม่ติด อันนี้ผมไอเสียบกับตอเลยนะแต่ตอนนี้ผมจะมาบอกวิธีการเสียบกับไอ กิ่งที่มันงอกออกมาเห็นไหม ตัวนี้สองกิ่งใช่ไหม เพราะว่าเวลาเราตัดตอเนี่ยแล้วก็มันจะมีงอกยอดงอกออกมาเยอะเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ให้เราเหลือไว้แค่สองกิ่งที่ตรงกันข้ามกันนะอย่างนี้ อย่างนี้นะนะครับผมเอาเอากิ่งบางกิ่งก็อยู่ชิดเกินไปแล้วก็ไม่ดีแล้วก็ดูเอาดูเหลี่ยมดูลายเอานะครับผม อ่ะ ไอเสียบกับตอก็เสนอไปแล้วเนาะตอนนี้เสียบกับยอด ยอดแตกใหม่นี่ให้ดูกิ่งอ่อนนะฮะ อ่อนอ่อนจริงๆนะครับผมวิธีการนะครับง่ายๆอันดับแรกเลย สิ่งที่ต้องมีคือมีดคมๆนะฮะมีดคมๆแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์เจ็ดสิบห้าตัวเนี้ยเอาไว้ฉีดมือล้างมือด้วยโควิดนะครับผมฉีดใส่มือด้วยแล้วกัน นะครับผม ช้าๆชัดๆนะ ผมจะทำประมาณนี้นะครับผมแต่ก็ทำไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ถนัดเท่าไหร่ เพราะว่ามัน มันคากล้องนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ กิ่งเนี่ยเมื่อมันแก่เมื่อมันกิ่งอ่อนเนี่ยที่มันแตกออกมา เมื่อเราชำต้นไม่ติดใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่ผมทำมันก็ติดอยู่แต่ว่าทีนี้ผมจะมาเสนออีกวิธีหนึ่งให้ดูนะครับผมกิ่งอ่อนนี้นะ นะผมอันดับแรกเลยคือให้เราตัด ตัดขนาดไหนนะครับผมตัดประมาณห่างจากจุดที่มัน ก็กะเอาอะครับก็คือว่าถ้าเราทำสูงไปใช่ไหมลมพัดมันก็โยกเยกอย่างนี้ใช่ไหม อ่าก็ประมาณพอดีพอดีประมาณนี้นะฮะ ทีนี้นะ ตัดเลยนะฮะ พยายามตัดดีๆอย่าให้มันช้ำมากเห็นไหมช้ำละ โอ้โหทำให้ดูอย่างดี นี่ฮะ อ่านี่เลย นะผมประมาณนี้นะฮะ ตัดทั้งสองกิ่งนะกิ่งนี้ก็เอาสักประมาณนี้ก็ได้ กิ่งอ่อนมันนะฮะ ติดเหมือนกันนะกิ่งอ่อน ตัดได้เสร็จปุ๊บใช่ไหม นะครับผมเราตัดประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะฮะให้เราเตรียมยอดยอดที่มันหายอดยอดที่มันพอดีกับไอ้ กิ่งอ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อน กิ่งไหนมันจะพอดีแล้วก็สวยๆ เนี่ยกิ่งนี้พอดี ให้เราลิดกิ่งมันทิ้งนะ ใบเก่ามันเนี่ย หักทิ้งเลยก็ได้นะครับผม มันจะมียอดไอ้ เห็นไหม มันจะมียอดแตกมาใหม่เนี่ยอย่าให้มันไปโดนนะฮะตัวนี้ ก็ระวังระวังหน่อยเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นยอดแตกยอดทีหลังตอนเราเสียบติดแล้วนะครับ ก็ระวังระวังหน่อยนะครับผม นี่ประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาพาราฟิล์มฟิล์มมาพัน พาราฟิล์มนะฮะ หลายๆท่านก็คงจะรู้จักแหละถ้าได้ดูคลิปผมบ่อย พาราฟิล์ม พาราฟิล์มนะครับผมลอกออกมา ตัดให้ความกว้างมันประมาณพอดีพอดีนะฮะ เพราะว่ามันจะมาแผ่นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะขนาดนี้นะพาราฟิล์มนะกว้างประมาณนี้นะ นะผมเอามาปุ๊บเราก็กะว่าตรงนี้เราจะเสียบเป็นลิ่มเนาะ ตรงนี้เราจะพันขึ้นไปแล้วก็เริ่มพันเลยเว้นไว้เว้นไว้สักประมาณนิ้วหนึ่ง วิธีการพันนะไม่ต้องพันรวบเลยนะคือเราต้องยืดออกเงี้ยยืดออกมาเงี้ยยืดออกมาก่อนแล้วค่อยพัน นะผมหนึ่งก็คือ มันจะทำให้แนบแน่นกับเนื้อสองก็คือมันไม่เปลืองนะผม พันรอบเดียวก็พอแล้วครับ สำหรับผมนะ แต่ก็ถ้ากลางแดด แต่ช่วงนี้มันหน้าหนาวเนาะถ้ากลางแดดจริงๆถ้าเราทำหน้าอื่นนะก็พันสองชั้นก็ได้เพราะว่าเป็นการพรางแสงในตัว เป็นการอบแล้วก็พรางแสง พรางแสงก็ได้ไม่เยอะหรอกเราต้องใช้พรางแสงตัวอื่นทำหน้าหนาวนี่ก็แค่ชั้นเดียวก็พอนะครับเพราะว่า อ่าอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แถวบ้านผมอ่ะสิบเอ็ดองศาเก้าองศาเจ็ดองศาจังหวัดเลยนะฮะ นี่มันก็จะได้อย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราใช้มีดมีดสาดๆนะ มาผ่าครึ่งเลยผ่าแบบเสียบยอดไอเสียบริมธรรมดาแหละ เสียบลงไป เออผ่าลงไป พอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวมันจะเสียบไม่อยู่ เสร็จแล้วเราก็ <coughs> มาทำการทาบกิ่งดูดูทิศทางว่าจะให้กิ่งหันออกไปด้านไหน สมมติผมจะหันออกไปด้านนี้แต่ถ้าเข้าอย่างนี้ไม่แนะนำนะครับ ผมไม่ชอบ อย่างนี้ออกมาอย่างนี้เลยแต่ถ้าท่านชอบก็ทำ อย่างนี้นะฮะเราก็ มาทำริมนะครับผม นี่นะ ทำริมนะพยายามเฉือนมีดครั้งเดียว เฉือนมีดครั้งเดียวให้มันได้ อืม เฉือนจนกว่ามันจะได้ริมนะครับ เป็นรูปริมที่เราต้องการเสร็จปุ๊บนะ เสร็จปุ๊บละมืออย่าไปโดนแผลนะ ไม่งั้นมันจะติดเชื้อนะครับผม อ่ะอย่างนี้ได้อย่างนี้เป็นริมนะ เสร็จแล้วเราก็ให้เราเสียบลงไป เอามันทำไมไม่ตรงวะ เสียบนะฮะการเสียบนะ ให้ให้ให้ ให้เปลือกเนี่ยชิดกันนะฮะ หรือถ้าเป็นไอ้ต้นตอที่มันกิ่งใหญ่กว่าท่อนพันยอดพันเงี้ยเราก็เสียบข้างใดข้างหนึ่งแบบนี้เห็นไหม เดี๋ยวผมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ใช้ตัวนี้ฮะ เทปเทปพันกิ่งนะเอามาสักพอประมาณ วิธีการใช้ของผมนะ ยืดออกก่อนครับยืดเลยยืดให้มันค่อยๆนะไม่ใช่ยืดแรงๆมันจะขาดครับยืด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 อย่างนี้ให้มันยืดที่สุดแล้วก็เอามาพันนะครับเดี๋ยวผมไปพันทางด้านนู้นดีกว่า วิธีการพันของผมนะ นิ้วโป้งจับอย่างเงี้ย อย่างนี้ แตะลงไปปุ๊บ พัน พันตรงกลางก่อนนะครับ ตรงกลางค่อนมาข้างล่าง คือพันข้างล่าง แล้วก็พันลงข้างล่าง ให้มันทับส้นอีกส้นหนึ่งที่เราปล่อยไว้เนี่ยอย่างเงี้ย ทับไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็พันขึ้นข้างบน ทำไมผมถึงพันข้างล่างก่อน พันข้างล่างขึ้นไปข้างบนน่ะ มันจะดี แต่ถ้าพันข้างบนลงมาข้างล่างอ่ะ ตัวเนี้ยมันแยกออกใช่ไหม มันจะป่องตรงเนี้ย ตรงก้นมันเนี่ย ผมก็อธิบายไม่ถูก ผมจะพันตรงกลางแล้วก็ลงไปข้างล่างก่อน เพื่อทับส้นแล้วก็ พันขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะครับผม ถ้าใครที่พันข้างบนลงไปข้างล่างอ่ะ มันจะ ตัวนี้คือมันเราเราผ่าแล้วใช่ป่ะ เวลาเราพันข้างบนเนี่ยมันจะป่องตรงข้างล่างเงี้ย เวลามันไม่เท่ากันอ่ะ ฉะนั้นเราก็ต้องพันข้างล่างขึ้นข้างบนอ่ะ มันจะดีกว่า นะครับผม เริ่มแรกก็จากกลางก่อนแหละ เสร็จแล้วนะครับ พันให้มันแน่นๆ แน่นๆสักนิดนึงนะฮะ แน่นๆไปเลย เสร็จแล้วก็มัดนะครับ มัดไอ อันที่เราเหลือไว้เนี่ย ส้นมันน่ะ อ่า มัดแน่นๆไปเลยนะครับผม มัดแน่นๆไป เอ้ย หลุด ชิหายแล้ว ก็ได้ครับ ไม่เป็นไร ชัดๆไปเลยนะฮะ คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วย ช่องน้องใหม่นะครับ เพิ่งทำการเกษตร ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อย เราล็อกไว้แล้วแหละ ต้องแน่นมากก็ได้ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเป็นหน้า มันต้องดูหน้าด้วย ถ้าเป็นหน้าฝนเราก็ต้อง อ่า ตัวนี้กันน้ำได้นะ พาราฟิล์ม แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเป็นหน้าฝนก็หาอะไรคุมให้มันด้วย ถุงพลาสติกนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาว เราก็ใช้ โอ้ย โอ้ย เราก็ใช้ ไม่เป็นไรนะครับ เราพันแน่นแล้ว เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวกระดาษ กระดาษหนังสือพิมพ์หรืออะไรก็ได้ แต่ผมว่ากระดาษหนังสือพิมพ์ถ้ามันโดนน้ำมันจะอ่อนไง มันจะโดน ผมใช้ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าผมซื้อมาแล้วผมไม่ได้ใช้ไง ซื้อมาผิดไซส์นะฮะ เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วทำอีกกิ่งหนึ่งให้ดูเลย นะครับ กิ่งหนึ่งเลย ทางนี้มันเห็นชัดไหม อ๋อ ชัดอยู่ <coughs> นะครับผม สำคัญที่สุดนะฮะ แอลกอฮอล์นะ อย่าลืมเด้อ นะครับผม แอลกอฮอล์เสร็จปุ๊บ แล้วก็ทำการผ่านะครับผ่าครึ่ง ผ่ามุมไหนก็ได้ฮะ ผ่าสักนิ้วหนึ่ง มีดผมนี่คมมากเลยนะ ทางสเตนอย่างดีเลย มีดทำเอง นะฮะ แล้วก็เลือกกิ่งพันธุ์นะครับเลือก เลือกกิ่งพันธุ์ที่เราจะมาเสียบ จัดการทำความสะอาดกิ่ง หักไอ้พวก น้อยๆแน่ๆมันออกก่อน นะครับผม ระวังยอดนะครับ พยายามเลือกกิ่งพอดีพอดีนะครับอย่าเอากิ่งยาวเกินไปนะ เพราะว่า มันเปลืองพาราฟิล์ม <laughs> เสร็จแล้วนะฮะเราก็ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม เอาพาราฟิล์มนะมาพัน เห็นกันหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเห็นนะ เอาพาราฟิล์มมาพันนะครับ พันแผ่นเดียวก็พอนะครับก็คือ ไม่โดนฝนแน่นอน อย่างนั้นก็จะพรางแสงให้เขาแล้ว พาราฟิล์มตัวนี้คุณสมบัติก็คือว่ามัน เวลายอดของต้นไม้ที่งอกออกมามันสามารถทะลุผ่านพาราฟิล์มได้ครับมันย่อยสลายเองได้ นะครับตามธรรมชาติ ฟึบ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  ชั้นเดียวก็พอนะฮะ ที่เหลือก็พันรวบๆลงมาอย่างเงี้ย นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เทียบอ๋อ มาอย่างนี้ ทำการผ่าริมนะครับ จัดการฟึบ ฟึบนะครับผมมือห้ามโดนแผลนะ นะครับผม ลืมบอกไปผมอยู่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ นี่ได้ริมแล้วเราก็ทำการเสียบนะครับผมเสียบให้ เปลือกชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ คือชิดซ้ายก็ได้ชิดขวาก็ได้แต่ให้มันฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะ แล้วเราก็เอานี่ เทปพันกิ่งนะครับ ไอชนิดที่มันแบบบางๆอ่ะ ไม่ใช่แบบอย่าง อย่างแบบนี้นะแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบใช้ เอาไว้พันรอบนอกดีกว่า นะครับผมยืดออกอย่างนี้ ยืดไม่ต้องแรงครับยืดเบาๆเดี๋ยวมันก็จะอันนั้นเอง แล้วก็พันนะครับค่อยๆพันนะค่อยๆเซตนะตอนนี้ คือเขายังไม่แน่น เราก็พันพันพันไป ตึงๆมือด้วยนะครับ รอบนี้ตึงๆมือก่อน นะครับ พันกลางแล้วลงมาข้างล่าง ทับส้นตัวนี้ ทับปลายด้านนี้ แล้วก็พันขึ้นข้างบนนะครับ มันจะแน่นกว่า แผลจะแนบสนิทกว่าพันจากข้างบนแล้วลงมาข้างล่าง นะครับผมเพราะว่ากิ่งตัวเนี้ย กิ่งตอเนี่ยมันยังอ่อนอยู่นะครับมันอาจจะย่นก็ได้ย่นแล้วมันทำให้ไม่แน่น นะครับผม ฟึบนะครับผมแล้วก็มัดนะฮะ ตัวนี้ มัดเบาๆมือหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าขาดง่ายเพราะว่าเรายืดออกมาแล้วไง เสร็จแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ อ่ะเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยถึงขั้นตอนการพรางแสงนะครับ อ่ากิ่งที่ผมทำเนี่ยผมไม่พรางแสงนะแต่ตอนนี้อากาศมันเริ่มร้อนแล้วผมจะพรางนะครับ ก็ใช้วัสดุที่มีครับกระดาษสเตปเปิลแม็ก ปิดก็ได้ปิดไว้พรางแสงนะครับไม่ใช่ไม่ใช่อบนะ ถ้าอบนี่คือไม่มีอากาศเข้านะครับแต่ของผมนี่อยากจะให้อากาศเข้าอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ใครไม่มีซองก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะฮะ นี่เห็นไหม โอ้ย มันก็จะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่หรอกเอานี้ นะฮะ ซองผมไม่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ไงมันซื้อมาผิดไซส์ ก็เลย ได้เอามาใช้ใน การนี้แหละ อ๋อนะครับ โอ้ยผมลืมเลย ถ่ายคลิปอะ ลืมแต่งหนวดแม่ <laughs> เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาลงไปอย่างนี้นะฮะ โอ้ อ่า แล้วก็ทำการปิดนะฮะเป็นการพรางแสงนะครับ แต่เราไม่ได้อบนะพรางแสงก็คือถ้ามี ไอ้ พาราฟิล์มมันอบให้อยู่แล้วแหละนะครับผมเป็นอันเสร็จนะครับผมเสร็จสิ้นต่อต้นหนึ่งนะคือต้นหนึ่งเราจะใช้กี่ยอดก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผม แต่ผมชอบใช้สองยอดมากกว่า ครับผมผมชอบใช้สองยอดนะฮะ ก็โอเคครับเป็นอันเสร็จพิธีอีกประมาณหนึ่งเดือนเรามาก็มาเปิดกัน นะครับผมอันนี้ชัดๆเลยนะฮะ โอเคครับผมเกษตรฮันเตอร์ขอลาไปก่อนนะ ไม่ใช่สิ <laughs> นานาเกษตรนะครับขอลาไปก่อนนะครับผม โอเคครับขอให้ทุกท่านนะครับทำการเสียบยอดนะครับผมเสียบยอดแล้วก็ทำให้ติดอ่าขอให้ติดทุกท่านนะครับประสบผลสำเร็จทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่มัน ติดนะ ต้นที่มันติด นี่ฮะต้นเดิมแหละที่เคยอัปเดตไปให้ดู นี่ฮะ นี่คือรอยต่อ นะผม สวยครับกำลังสวยเนี่ยพาราฟิล์มอ่ะไม่ต้องไปแกะเลย เห็นไหมมันก็ติดอยู่ตามนี่แหละ นะครับ ส่วนกิ่งนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับผม กิ่งนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ก็พาไปดูอีกกิ่งกัน กิ่งที่ผมทำตอนแรกแล้วแหละ นี่ครับเนี่ยเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วเนี่ย เริ่มมาแล้ว นะครับผม โอเคครับผม เริ่มมาละ อันนี้ก็ทำเสริมไปนะครับผมโอเคครับผมนานาเกษตรวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน นะครับผม อ่ะขอให้ทุกท่านนะครับผมประสบผลสำเร็จนะครับผมในการทำเกษตรนะ นะครับผมวันนี้บ้านสวนสำราญนะครับนู่น จุดชมวิวนะฮะ นี่ก็เป็นบริเวณสวนนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับผมช่องนานาเกษตรนะครับผม เป็นช anel น้องใหม่นะครับผมยังไงก็ ฝากด้วยนะครับกด subscribe กดแชร์ด้วยยิ่งดีนะครับผมกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ